เท่านี้ก็ได้นะฮะสำหรับ ผัดหมี่ฮกเกี้ยนนี่ฮะหน้าตาชัด มาลองชิมกันหน่อยครับ มาท่านผู้ชม ผัดหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยต้องแบบ มีกลิ่นหอมของกระทะนะฮะท่านผู้ชมใช้ไฟแรงในการผัดนิดนึงนะฮะ มาไปครับ กลิ่นรสชาติใช้ได้ครับ สวัสดีครับมาพบกันเช่นเคยทางช่องเชฟชวนชิมกับผมเชฟชาตินะครับกับเมนูของเราวันนี้ก็จะเป็นผัดหมี่ฮกเกี้ยนนะครับเดี๋ยวมาดูวัตถุดิบว่ามีอะไรบ้างมาครับวัตถุดิบหลักนะครับก็จะเป็นหมูแดง70 กรัมหั่นเป็นเส้นอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมเส้นใหญ่นิดนึงนี่นะครับ แล้วจะเป็นกุ้ง ก็ใช้เป็นกุ้งขาวกลางนี้นะฮะวันนี้ก็ใช้ตัวใหญ่นิดนึง ใช้เป็นกุ้งสดนะฮะแกะเปลือกผ่าหลังอย่างนี้นะครับ ส่วนผักที่จะ ผัดลงไปนะครับก็จะเป็นพริกยักษ์นะครับหรือว่าพริกหวานหรือว่าพริกระฆังนี้นะฮะสีเขียว50 กรัมหั่นเป็นเส้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับใหญ่นิดนึงท่านผู้ชมผัดไปจะยุบนะฮะแล้วก็สีแดง50 กรัมหอมใหญ่ก็หั่นเป็นเส้นๆกันนะครับ50 กรัมแครอท30 กรัมอันนี้ผมลวกเรียบร้อยนะครับแล้วก็เห็ดหอมต้มหั่นเป็นเส้น30 กรัมอันนี้ก็ลวกเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะเป็น ถั่วงอก50 กรัมแล้วก็จะเป็น ต้นหอมหั่นเป็นเส้นนะฮะซอยเส้นอย่างนี้นะครับปกติจะใส่เป็นเกาหว่องหรือว่ากุ้ยช่ายขาวนะครับถ้าเป็นแบบจีนจริงๆนะครับก็จะใส่เป็นเกาหว่องแต่ว่ากลิ่นอาจจะไม่ถูกปากคนไทยเท่าไหร่นะครับก็ใช้เป็นต้นหอมหั่นเส้นนะครับบะหมี่เหลือง นะฮะเดี๋ยว เราจะนึ่งบะหมี่กันก่อนนะครับนี่ฮะวันนี้เยอะนิดนึงเดี๋ยวจะแบ่งครึ่งนึงไว้ผัดเป็นบะหมี่ผัดหมูแดงต่อเนื่องเลยนะครับเราก็นำบะหมี่ของเรามานึ่งนะครับ รอนิดนึงท่านผู้ชม นี่นะฮะ เราจะนึ่งบะหมี่ของเรานะครับอยู่ที่10 นาทีถึง12 นาทีนะครับแล้วก็ปิดฝาเลยครับ บะหมี่เรานึ่งมา12 นาทีนะครับนี่นะฮะ สีไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมให้สีจัดกว่านี้ก็ได้นะครับเราก็นำกระทะมาตั้งนะครับเติมน้ำมัน ให้น้ำมันร้อนนิดนึงนะฮะท่านผู้ชมเราจะฉ่ากุ้งกับหมูแดงหรือว่าล่าเหยานี่นะฮะ แล้วก็ลงไปเลยครับ ไม่ต้องให้สุกนะฮะท่านผู้ชมฉ่าเสร็จก็ขึ้นเลยนะฮะ ชัดไหมฮะท่านผู้ชม กล้องดูให้หน่อยนะครับนี่ฮะ พอเราฉ่าเสร็จนะครับกุ้งก็จะฟูๆอย่างนี้นะฮะนำกระทะกลับมาตั้งครับแล้วก็เติมน้ำนะครับเดี๋ยวจะลวกบะหมี่กันก่อนนะฮะ พอน้ำเดือดนะครับเราก็นำบะหมี่ลงไปลวกเลยฮะจะลวกแค่ครึ่งเดียวพอนะครับเดี๋ยวครึ่งนึงจะไว้ผัดเป็น บะหมี่หมูแดงให้ชมกันนะครับ ไม่ต้องลวกนานนะครับบะหมี่เราสุกแล้วนะฮะ แค่นี้พอนะครับแล้วก็เทบะหมี่กองไว้ก่อนครับ นี่ท่านผู้ชม เส้นบะหมี่เราก็จะแบบเหนียวๆอย่างนี้นะครับ เราจะผัดเลยไม่ได้นะครับเป็นบะหมี่เหลืองอย่างนี้นะครับบะหมี่เหลืองไข่นะครับเส้นจะเละนะฮะท่านผู้ชมเผาขอบกระทะด้วยนะครับ เส้นบะหมี่ของเราเนี่ยจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ พอกระทะร้อนแล้วนะครับเราก็มาเติมเป็นน้ำมันใช้เป็นน้ำมันใหม่นะท่านผู้ชม เลี้ยงน้ำมันในทั่วกระทะแล้วก็เทน้ำมันออกให้หมดเลยครับ เราก็มาลงเป็น พริกยักษ์ของเรานะครับหรือพริกหวานนี่นะฮะ รวมถึงหอมใหญ่นะครับ ผัดพริกกับหอมใหญ่เนี่ย ให้พอสลดให้มีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนนะฮะ วันนี้นะครับจะปรุงกันแบบสดๆเลยนะฮะปรุงกันเป็นแบบกระทะต่อกระทะให้ชมนะครับโดยปกติเลยผมจะใช้เป็นสูตรที่ว่าใช้เป็นน้ำซอสผัดนะฮะจะมีซอสผัด มีนะฮะที่ทำงานนะครับที่โรงแรมที่ภัตตาคารที่ทำอยู่เมื่อก่อนนี้นะครับก็จะใช้เป็นน้ำซอสนะครับในการผัด ใครผัดก็รสชาติเหมือนเดิมนะครับจะไม่เพี้ยนนะครับ เราก็มาลงเป็นเห็ดหอม รวมถึงแครอทนะครับ ผัดซ้ำนิดนึงครับ นี่นะครับ แล้วก็จะมาปรุงรสชาติเลยนะครับน้ำมันหอย3ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรสฝาเขียวนะครับ1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำหวาน1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย2ช้อนชาครับ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชาครับเกลือปลายช้อนชาครับน้ำเปล่า นิดนึงครับ จะเป็นน้ำซุปก็ได้ท่านผู้ชมรสชาติอะไรดีแล้วก็ ลงเป็นเส้นบะหมี่ของเรานะครับ ดีๆนิดนึงครับ เราก็มาลงเป็น หมูแดงรวมถึงกุ้งของเรานะครับลงไปครับ ใช้ไฟแรงผัดเลยนะท่านผู้ชมจะให้หอมนะฮะ ท่านผู้ชมอยากให้สีจัดขึ้นนะครับก็ ลงไปซีอิ๊วดำได้นะครับ อย่าให้สีเข้มจนเกินไปนะท่านผู้ชมจะไม่น่าทานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาลงเป็นถั่วงอกแล้วก็ต้นหอมซอยเส้นหั่นเส้นอย่างนี้นะฮะลงไปครับ เอาแค่พอถั่วงอกยุบนะฮะท่านผู้ชม เราก็มาลงเป็นพริกไทยป่น นิดนึงครับ เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันงาประมาณครึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็มาผัดซ้ำ เท่านี้ก็ได้นะฮะสำหรับ ผัดหมี่ฮกเกี้ยนของเราวันนี้นะครับ เดี๋ยวไปจัดลงจานให้ชมหน้าตานิดนึงครับ แล้วก็ จัดให้สวยงามตาม ชอบไปนะฮะท่านผู้ชมแล้วเราก็มาโรยเป็นงาขาวคั่วนะฮะท่านผู้ชม โดยปกติเลยก็จะโรยไข่เส้นด้วยนะฮะ ไข่เส้นใส่ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็มาลงเป็นผักชี นิดนึงครับ อันนี้นะครับเมนูบะหมี่ผัดฮกเกี้ยนหรือว่าหมี่ผัดฮกเกี้ยนนะครับที่นำมาฝากกันวันนี้นะครับนี่ฮะหน้าตาชัด มาลองชิมกันหน่อยครับ มาท่านผู้ชม ชิมเป็นเส้นให้ท่านผู้ชมชมแล้วกันนะครับนี่ท่านผู้ชม ผัดหมี่ฮกเกี้ยนเนี่ยต้องแบบ มีกลิ่นหอมของกระทะนะฮะท่านผู้ชมใช้ไฟแรงในการผัดนิดนึงนะฮะ มาไปครับ กลิ่นรสชาติใช้ได้ครับ จะทานคู่กับเป็นแบบพริกดองหรือว่าจะเป็น มัสตาร์ดก็ได้นะฮะหรือจะเป็นจิ๊กโชว์หรือว่าพริกเซี่ยงไฮ้เข้ากันหมดนะฮะสำหรับเมนูนี้นะครับก็ฝาก ท่านผู้ชมไปลองทำทานกันดูนะครับสำหรับเมนูที่นำมาฝากวันนี้ชมคลิปแล้วชอบถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ EP นี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ